หนังสติ๊กนะคะสำหรับใช้งานไล่นกนะคะ ตัวนี้นะคะ body จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ขาจับ roller ก็เป็นเหล็กนะคะ ทั้ง4ทิศทางเลยนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ เส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งละ8เส้นนะคะ ทั้งหมด16แรงดึงนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวรางนะคะจะเป็นรางโลหะนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ด้ามจับจะเป็นพลาสติก ABS นะคะ ส่วนท้ายนะคะจะเป็นท้ายโลหะนะคะ สามารถยืดได้แบบนี้นะคะ กดตรงนี้แล้วก็ยืดได้ตามช่วงแขนของลูกค้าเลยนะคะ และท้ายของเรานะคะ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ วิธีพับนะคะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ได้เลย เวลาจะกางออกนะคะ ก็กดเหมือนเดิมนะคะ ให้ลงล็อกแล้วก็ กางออกแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกันจะมาเทสนะคะ วิธีใส่ลูกนะคะจะมาแนะนำวิธีการใส่ลูกนะคะ ลูกค้าดึงสปริงขึ้นนะคะ ไว้ที่รูด้านบนสุดเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เอาลูกเหล็กขนาดได้เลย ใส่ไปได้เลยนะคะ ครั้งละ 30-40 ลูกนะคะ ตัวนี้สามารถโหลดลูกได้อัตโนมัตินะคะ สามารถใส่ลูกได้ทีเดียวเลย ครั้งละเยอะๆได้เลยค่ะ เวลาใช้งานเราก็ ชักยิงต่อเนื่องได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเทสให้ดูไม่กี่ลูกนะคะ แล้วก็จะดูวิธี ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาสปริงลงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ วิธีใช้งานนะคะลูกค้า กำกิ๊บมือข้างหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วให้สลิงนะคะ เข้าไก่ แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าลูกเหล็ก ไหลลงมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ยืดอันนี้นะคะ ออกไปให้สุดเลย แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ยืดอย่างนี้ อันนี้การยืดไม่ไหวก็จะใช้ขาช่วยนิดนึง อันนี้คือยืดได้แล้วนะลูกค้า แบบนี้นะคะ อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว เวลาจะใช้งานใช่ไหม เราก็ อันนี้การจะให้ดูความไกลนะคะ กับผิวน้ำ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม พี่แป้น
อ่ะเดี๋ยวพี่ซูมให้
ให้ดูความไกลนะคะ ดูจากผิวน้ำนะคะ ความไกลก็จะระดับนี้เลยนะคะ นี่กันซูมนะเลนซูมถ้าเลนจริงๆประมาณนี้เลยนะ จากที่กันยืนอยู่ เหนื่อย
ฝากไว้ก่อนแล้วก็ถ่ายอีกรอบนะ
ฝากไว้กับรุ่นนี้ด้วยนะคะ 2,999 บาท สนใจโทรที่เบอร์ ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ ส่งฟรีนะคะ มีเก็บปลายทางเปิดเช็คของก่อนจ่ายได้เลยนะคะสำหรับรุ่น Power G2